แล้วคุณปานเทพมาเกี่ยวอะไรในคดีนะครับ แล้วคุณรู้ว่าใครทำอะไรทำไมไม่บอกตำรวจเขานะมานั่งแถลงทุกวันเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกหิวอะไรนะคล้ายๆผมไหมล่ะแถลงทุกวันน่ะไม่เห็นมีใครไปถามเขาบ้างนะครับว่าคุณปานเทพหิวแสงหรือเปล่า
ทนายเดชาพาดพิงผมว่าผมหิวแสง ผมว่าทนายเดชาเนี่ยรู้จักผมน้อยไป
ค่ะ
น้อยน้อยไปมากเลย
อืม
ว่าผมเป็นคนยังไง
ปานเทพมันเป็น สื่อมวลชนก็เก่งเรื่องการนำเสนอส่วนสายหยุดมันเป็นทนายความมันก็ต้องเก่งเรื่องการหักล้างพยานหลักฐานนะว่าคดีชนะหรือแพ้มันอยู่ที่สายหยุดเพราะนั้นทักษะแม่งคนละอย่าง สายหยุดก็คะแนนเต็ม10นะสามารถทำให้ศาลเชื่อได้แต่ปานเทพเป็นสื่อทำให้ประชาชนเชื่อได้เพราะนั้นต่างคนเก่งทั้งคู่ให้คะแนนเต็ม10ทั้งคู่
เคารพการต่อสู้เป็นไปตามครรลอง ทนายความก็มีข้อจำกัดนะครับ สิ่งที่เรียกว่ามัญญาทนายความ มันเป็นเรื่องของจริยธรรมครับ
ปานเทพกับสายหยุดกระดูกคนละเบอร์ไม่เกี่ยวหรอกครับเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาไม่ดูเรื่องกระดูก เขาดูเรื่องพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดความอ่านของสายหยุดในการหักล้างพยานหลักฐานเนี่ยแม่งชัดคดีนี้นะครับ สายหยุดชนะในศาลปานเทพชนะในสื่อ สายหยุดเขาก็เป็นทนายวิชาชีพคุยกันทุกวันผมรักน้องคนนี้มากเก่ง เพราะฉะนั้นความถนัดระหว่างปานเทพกับสายหยุดมันต่างกัน
อีกนะนี่
ผมขึ้นซักค้านตัวเองทุกคดี
เออ
แล้วก็คดีไหนที่ผมเป็นคู่ความอย่างนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
และผมจัดการเองเนี่ยยังไม่เคยมีคดีไหนแพ้นะครับ
เออ
สักคดีเลยนะ ทนายเดชาอายุมากกว่าผมนะครับจะพูดอะไรก็พูดได้นั่นแหละแต่วันที่รัวๆกับคุณสนธิเนี่ยพลาดไปเยอะผมอยากจะบอกอย่างนี้นะพลาดข้อเท็จจริงด้วย คุณสนธิฟ้องมาเยอะแล้ว
อืม
ชนะมามากแล้ว
ค่ะ
ดิ้นยากมากครับ ผมไม่มีเจตนาหิวแสงครับ ผมมารู้หมดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
รอปีหน้าครับ
รอปีหน้า
เอาเป็นว่าอยากพูดอะไรก็เชิญครับ
สืบเนื่องจากกรณีคดีของทนายตั้มค่ะซึ่งนับได้ว่าเป็นอีกคดีใหญ่นะคะที่สังคมให้ความสนใจโดยเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะคะคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะได้เปิดเผยในรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ที่ดำเนินรายการโดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะเกี่ยวกับคดีที่เจ๊อ้อยค่ะแจ้งความดำเนินคดีนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มฉ้อโกงเงิน71ล้านรวมทั้งคดีอื่นๆรวม4คดี โดยในคดี 71 ล้านบาทนั้น ทางฝ่ายของทนายตั้มอ้างว่าเป็นเงินที่พี่อ้อยค่ะ ให้โดยเสน่หาต่อมานะคะ ได้เปลี่ยนเป็นอ้างว่าเป็นเงินที่กู้ยืมเพื่อการลงทุนค่ะ เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนะคะ ให้เป็นคดีแพ่ง ซึ่งในรายการค่ะวันดังกล่าวนะคะ คุณปานเทพค่ะได้เปิดเผยถึงหลักฐานนะคะ ว่าไม่ใช่การให้โดยเสน่หา หรือการให้ยืมเพื่อลงทุนอย่างแน่นอน ทั้งนี้ทางฝ่ายของทนายตั้มได้อ้างว่ามีแชทเป็นหลักฐานว่าพี่อ้อยได้ให้เงินทนายตั้มมาลงทุน แต่ว่านายปานเทพค่ะ ได้โต้แย้งนะคะว่าในความเป็นจริงนั้นแชทดังกล่าวค่ะเป็นการพูดคุยกันระหว่างทนายตั้มกับพี่น้อยค่ะ ที่เป็นเลขาของพี่อ้อยนะคะ โดยทนายตั้มได้ร้องขอให้พี่น้อยไปเจรจากับพี่อ้อยค่ะ อีกขั้นหนึ่งแสดงว่าพี่อ้อยยังไม่เห็นด้วย ซึ่งคุณปานเทพนะคะได้กล่าวว่าแชทดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 29 และ 30 มกราคมปี 66 แต่หลังจากนั้นพี่อ้อยได้ตกลงตามนั้นหรือไม่ และหากเป็นการให้กู้ยืมตามที่อ้างนั้นทนายตั้มในฐานะที่เป็นทนายความรู้กฎหมายและจะต้องทำสัญญากู้ยืมให้ชัดเจน แต่กลับไม่ทำสัญญากู้แสดงว่าไม่ใช่การกู้ยืม รวมทั้งถ้าบอกว่าเป็นการลงทุนก็ต้องมีหลักฐานการจดทะเบียนหุ้นส่วน โดยที่อ้างว่าเป็นการลงทุนนั้น ตามแชทระบุว่าจะลงทุนทำแอปพลิเคชันหวยออนไลน์ โดยทนายตั้มได้อวดอ้างว่าตนเองนั้นมีเส้นสายรับทำสัมปทานหวยออนไลน์ได้ คุณปานเทพนะคะได้กล่าวว่าหลังจากที่มีแชทดังกล่าวแล้วนะคะพี่อ้อยได้เดินทางจากฝรั่งเศสมาไทยนะคะในช่วงวันที่ 2 ถึง 8 กุมภาพันธ์ปี 67 เพื่อเซ็นสัญญากับบริษัททำแอปพลิเคชันหวยออนไลน์ โดยในรายการค่ะคุณปานเทพได้มีการเปิดเผยภาพของสัญญานะคะที่ทำระหว่างบริษัททำแอปพลิเคชันกับพี่อ้อยในฐานะผู้ว่าจ้างลงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ปี 66 แต่ว่าเซ็นจริงในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ปี 66 ซึ่งแสดงว่าทรัพย์สินนี้เป็นของพี่อ้อยไม่ใช่ของทนายตั้มและเงินลงทุนก็เป็นของพี่อ้อยไม่ใช่ของทนายตั้มดังนั้นที่บอกว่าเป็นการให้ทนายตั้มกู้ยืมเงินเพื่อมาลงนั้นจึงเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น คุณปานเทพยังได้กล่าวย้ำนะคะว่าข้อสำคัญสัญญานี้ทำการปรับปรุงแก้ไขโดยสำนักงานทนายความสิทธาลอเฟิร์มของทนายตั้มเองรวมทั้งตามสัญญาดังกล่าวระบุด้วยว่าพี่อ้อยตกลงว่าจ้างในราคา2ล้านยูโรตรงตามจำนวนเงินที่โอนให้ทนายตั้มและไม่ใช่สัญญาที่ทำให้เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีการโอนเงินจากต่างประเทศตามที่ฝ่ายทนายตั้มอ้างเพราะว่าเงินดังกล่าวนั้นเป็นเงินของพี่อ้อยเองสามารถโอนเงินมาประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีได้จ่ายเพียงแค่ค่าธรรมเนียมที่ผ่านมาพี่อ้อยก็เคยโอนเงินมาไทยหลายครั้งโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีบางครั้งโอนถึง3ล้านยูโรทั้งนี้พี่อ้อยค่ะได้โอนเงิน2ล้านยูโรให้กับทนายตั้มเมื่อวันที่16กุมภาพันธ์ปี66เพราะว่าทนายตั้มอ้างว่าจะเป็นคนดำเนินการเป็นคนติดต่อบริษัททำแอปและติดต่อพี่อ้อยโดยที่ไม่ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมาเจอกันโดยตรงซึ่งฝ่ายพี่อ้อยหลงเชื่อว่าจะมีการเดินหน้าทำสลากออนไลน์จึงโอนเงินให้กรณีแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นการกู้ยืมเงินหรือเปล่าถือว่าเป็นการให้โดยเสน่หาหรือไม่หรือจะเรียกว่าล่อลวงตั้งแต่แรกเพื่อให้ได้ทรัพย์มาเป็นของตัวเองเพราะว่าอ้างในไลน์ตลอดว่าทำสลากออนไลน์แต่ได้เงินมาเสร็จหลังจากนั้นถอนเงินไปซื้อบ้านด้วยเงินสดแล้วมันสลากออนไลน์ตรงไหนลงทุนตรงไหนแสดงว่าเรื่องเหล่านี้เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกพี่อ้อย คุณปานเทพได้กล่าวว่าหลังจากนั้นเมื่อบริษัททำแอปไม่ได้เงินก็มีการทวงถามทนายตั้มว่าพี่อ้อยยกเลิกสัญญาแล้วซึ่งในความเป็นจริงพี่อ้อยยังไม่ได้ยกเลิกแต่เมื่อบริษัทไม่รู้ว่ามีการจ่ายเงินมาแล้วก็เลยยุติสัญญาและนี่คือที่มาว่าทำไมถึงไม่ได้ทำหวยออนไลน์ คุณปานเทพได้เปิดเผยว่าหลังจากทนายตั้มได้เงินก้อนนี้แล้ว วันที่ 22 มีนาคมปี 66 ก็เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านในราคา 43 ล้าน ที่ขณะนี้ถูกอายัดแล้ว โดยเปลี่ยนสัญญาจากการซื้อผ่อนเป็นการซื้อด้วยเงินสด หลังจากที่ได้เงินจากพี่อ้อยมา ซึ่งถ้าทำกันถึงขนาดนี้จะถือว่าเป็นการให้เงินมาลงทุนหรือให้โดยเสน่หาหรือไม่ คุณปานเทพได้กล่าวว่าหลังจากทนายตั้มได้รับเงินไปแล้ว จนใกล้ปลายปี 66 ทนายตั้มก็เริ่มคิดเรื่องภาษีจากเงิน 71 ล้านบาท จึงเจรจากับบริษัทผู้ผลิตแอปว่าขอเอาเงินผ่านสัก 70 ล้านได้ไหม แต่ไม่มีความคืบหน้าจนวันที่ 27 กุมภาพันธ์ปี 67 ใกล้ถึงรอบวงเงินภาษี ทนายตั้มเสนอว่าจะเอาเงินผ่านโดยไม่บอกว่าเป็นสัญญาเดิมแบ่งเป็น 3 ครั้ง ครั้ง 1 30 ล้าน ครั้งที่ 2 30 ล้าน และครั้งที่ 31 ล้าน และจะให้ค่าตอบแทน 10 ล้านบาท บริษัทผู้ผลิตแอปเห็นว่ายอดเงินใกล้ 71 ล้านบาท สงสัยจะฟอกเงินจึงได้ปฏิเสธไป ซึ่งมีหลักฐานเป็นบทสนทนา นอกจากนี้ทนายตั้มยังได้พยายามหาทางออกให้ตัวเองด้วยการอ้างว่าตนเองนั้นได้ว่าจ้างให้อีกบริษัททำแพลตฟอร์มหวยออนไลน์ อีกตัวชื่อนาคี เหมือนกับแอปพลิเคชันของบริษัทเดิมแต่มีโลโก้สีเขียว และบอกให้บริษัทนี้ส่งแอปนาคีสีเขียวให้พี่อ้อย แต่ว่าบริษัทปฏิเสธเพราะว่าเป็นแอปของบริษัทอื่น ถ้าเกิดว่าส่งให้พี่อ้อยก็เท่ากับว่าหลอกพี่อ้อยจึงไม่ทำตามส่วนกรณีที่ฝ่ายทนายตั้มอ้างว่านางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทนายตั้มไม่รู้เรื่องเงิน 71 ล้านบาทนั้นเป็นแค่คนรับเงินมาซื้อบ้านไม่รู้ที่ไปที่มาเพื่อที่จะยื่นขอประกันตัวนั้นคุณปานเทพได้กล่าวว่าไม่จริงเพราะตำรวจรู้แล้วมีข้อมูลการใช้โทรศัพท์และแชทไลน์ทั้งหมดของปฏิตาอยู่ในคณะทำงานเรื่องหวยออนไลน์และรับทราบมาโดยตลอดนอกจากนี้คุณปานเทพนะคะก็ยังได้เปิดเผยถึงกรณีการว่าจ้างออกแบบทำโรงแรม 9 ล้านบาทนะคะซึ่งทนายตั้มค่ะรับเงินมาจากพี่อ้อยไป 9 ล้านบาทนะคะแต่ก็มีการเปลี่ยนบริษัทออกแบบเป็นบริษัทอื่นซึ่งคิดในราคา 3.5 ล้านและทนายตั้มก็เอาเงินส่วนต่างนั้นเอาไว้ที่ตัวเองส่วนกรณีการซื้อรถเบนซ์ทางทนายตั้มได้ให้บริษัทผู้จัดจำหน่ายออกใบเสร็จให้ 2 ใบโดยใบเสร็จที่จ่ายจริงระบุราคา 11.4 ล้านบาทและให้ออกใบเสร็จอีกใบในราคา 12.9 ล้านบาทเอาไปหลอกพี่อ้อยโดยโอนเงินให้เพื่อกินส่วนต่างไป 1.5 ล้านซึ่งวิธีการนี้ไม่ถือว่าเป็นการให้ค่านายหน้าอย่างแน่นอนสำหรับกรณีล่าสุดคดีหลอกเอาเงินพี่อ้อย 39 ล้านบาทนั้น ซึ่งนุและสารินีคนสนิทของทนายตั้มเพิ่งจะถูกจับนั้นคุณปานเทพยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงกับทนายตั้มอย่างแน่นอนโดยทนายตั้มเป็นคนโทรประสานให้มี่ซึ่งเคยทำงานธนาคารให้ช่วยประสานกับทางธนาคารเพื่อให้นุเบิกเงินสด 39 ล้านออกมาทั้งยังกำชับว่าให้เอาแต่แบงค์ใหม่ๆด้วยซึ่งคดีนี้ยังมีหลักฐานมัดทนายตั้มที่ชัดเจนยิ่งกว่าแต่ว่าขอยังไม่เปิดเผยเพื่อไม่ให้กระทบต่อรูปคดี ทั้งนี้ค่ะก่อนหน้าที่อาจารย์ปานเทพจะไปออกรายการโหนกระแสค่ะท่านผู้ชมทางด้านของทนายเดชานะคะเคยพูดช่วงหนึ่งค่ะขณะให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะโดยทนายเดชาได้แถลงข่าวปมเตรียมพาพยานคนสำคัญเข้าพบตำรวจค่ะเชื่อทำคดีทนายตั้มพลิกแน่นอนนะคะชี้ว่าทนายตั้มเนี่ยอาจจะว่าความให้ตัวเองเพราะว่าไม่ไว้ใจใครช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ค่ะทนายเดชาได้กล่าวยอมรับนะคะที่ออกมาแถลงข่าวเป็นเพราะว่าเป็นคนหิวแสงค่ะส่วนการที่นายปานเทพออกมาพาดพิงและพูดถึงข้อมูลในคดีถามกลับว่านายปานเทพรู้ว่าใครทำอะไรทำไมไม่บอกตำรวจมานั่งแถลงแบบนี้ทุกวันแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับผมไหมล่ะ
แล้วคุณปานเทพมาเกี่ยวอะไรในคดีนะครับ นะบอกมีพยานปากเอกแสดงว่าคุณก็รู้เขาทำอะไรคุณรู้เห็นไม่หมดเลย แล้วคุณรู้ว่าใครทำอะไรทำไมไม่บอกตำรวจเขานะ มานั่งแถลงทุกวันเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกหิวอะไรนะ คล้ายๆผมไหมล่ะแถลงทุกวันน่ะไม่เห็นมีใครไปถามเขาบ้างนะครับว่าคุณปานเทพหิวแสงหรือเปล่าถามแต่พี่เดนี่แหละถามคุณสนธิคุณอะไรเนี่ยปานเทพหิวไหมแสงเนี่ย ก็เห็นแถลงเหมือนพี่เดทุกวันเนี่ยนะแต่ผมไม่หิวนะพี่ปานเทพหิวไหมจ๊ะ
ต่อมานะคะหลังจากที่จบรายการโหนกระแสเทปของเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมคะทางด้านของทนายเดชาได้มีการขึ้นไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะคะและอัปเดตข่าวรายวันตามปกติช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวด้วยและได้กล่าวพาดพิงไปยังคุณปานเทพนะคะจึงทำให้เป็นที่มาค่ะของการออกมาสวนกลับเดือดนะคะโดยทนายเดชาค่ะได้กล่าวว่าคุณปานเทพไปออกรายการโหนกระแสมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ถามว่าสู้ทนายสายหยุดได้ไหมอย่างที่ผมบอกว่าปานเทพเป็นสื่อมวลชนเก่งเรื่องการนำเสนอส่วนสายหยุดเป็นทนายความก็ต้องเก่งเรื่องการหักล้างพยานหลักฐานคดีจะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่สายหยุดทักษะมันคนละอย่างกันมันคนละศาสตร์กันในระหว่างที่ทนายเดชาค่ะกำลังอธิบายเรื่องการตั้งข้อสงสัยของอีกคนค่ะที่เป็นสื่อกับการตอบโต้ของอีกคนที่เป็นทนายความนะคะก็ได้มีสายเรียกเข้ามาทางทนายเดชาค่ะทำให้ไลฟ์กระตุกไปช่วงหนึ่งนะคะโดยทนายเดชาก็ไม่ได้รับสายดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะแต่ได้พูดอัปเดตในไลฟ์ค่ะว่าเนี่ยโทรมาละเพราะว่าพี่เดเนี่ย train ให้ทุกวันก่อนที่จะพูดเรื่องของทนายสายหยุดนะคะซึ่งเป็นทนายความให้กับทนายตั้มต่อค่ะว่าสายหยุดมันก็พูดถูกแล้วจะหักล้างพยานหลักฐานยังไงในเมื่อตั้งรูปคดีมาว่าแสดงข้อความอันเป็นเท็จถามว่าทนายตั้มแสดงข้อความอันเป็นเท็จอะไรมันไม่มีก็คือเป็นการตกลงกันเรียบร้อยไปเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับพี่อ้อยแล้วก็ไปทำสัญญากัน เพราะฉะนั้นทักษะมันคนละอย่างกันบางคนเนี่ยอย่างคุณสนธิบอกว่าคุณปานเทพกับสายหยุดนั้นกระดูกคนละเบอร์ไม่เกี่ยวหรอกครับเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาไม่ได้ดูเรื่องกระดูกเขาดูเรื่องพยานหลักฐานความคิดความอ่านในการหักล้างพยานหลักฐานของสายหยุดมันชัดเจนส่วนปานเทพก็อาจจะพูดตั้งคำถามให้สื่อมวลชนฟังให้คนเชื่อปานเทพก็ชนะในเรื่องของการออกสื่อแต่ว่าในเรื่องของคดีความสายหยุดเขาก็เป็นทนายวิชาชีพนี่เขาก็โทรมาหาทุกวันคุยกันทุกวันผมรักน้องคนนี้มากเก่งคุณปานเทพเป็นสื่อส่วนสายหยุดเป็นทนายความเขารู้เขาหักล้างได้เรียบร้อยแล้วเรื่องรถเบนซ์ที่ทางพี่อ้อยให้ช่วยหาซื้อให้ก็มีการเสนอราคาค่ารถอยู่ที่เกือบ13 ล้านแต่พอรับเงินมาทนายตั้มก็ดันไปหักค่าหัวคิว1.5 ล้านมันก็จะเป็นการฉ้อโกงประชาชนไหมถ้าในหลักกฎหมายมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นความถนัดระหว่างปานเทพกับสายหยุดมันต่างกันเราจะชนะคดีหรือไม่ต้องให้ศาลเชื่อพูดให้ประชาชนโซเชียลเชื่อปานเทพไปพูดให้ประชาชนเชื่อประชาชนก็เชื่อแต่ตอนที่สายหยุดไปออกรายการโหนกระแสวันนั้นก็พูดให้ศาลเชื่อได้เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็เก่งทั้งคู่ให้คะแนนเต็ม10กันทั้งคู่แต่ว่าในศาลมันก็จะเป็นคนละอย่างกันไม่ใช่ว่าชนะในโซเชียลแล้วจะชนะคดีทักษะมันคนละเรื่องกันเราเป็นสื่อก็ทำให้คนเชื่อแต่ถ้าเราเป็นทนายเราก็ต้องทำให้ศาลเชื่อทำให้คนเชื่อปานเทพเนี่ยเป็นสื่อเขาชนะแต่ถ้าทำให้ศาลเชื่อทนายสายหยุดเขาก็ชนะคดีนี้สายหยุดชนะในศาลปานเทพชนะในสื่อ
คุณปานเทพไปออกรายการโหนกระแสก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมก็ถามว่าไปไง สู้ทนายสายหยุดได้ไหมนะอย่างที่ผมบอกอะปานเทพมันเป็น สื่อมวลชนก็เก่งเรื่องการนำเสนอส่วน เขาเรียกอะไร สายหยุดมันเป็นทนายความมันก็ต้องเก่งเรื่องการหักล้างพยานหลักฐานนะว่าคดีชนะหรือแพ้มันอยู่ที่สายหยุดเพราะนั้นทักษะแม่งคนละอย่าง นะ ปานเทพก็พูดไปเอาโอเค นะ ทนายตั้มไปบอกให้พี่อ้อยมาทำสัญญานะสัญญาเกี่ยวกับเรื่อง ทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ทำกับบุคคลภายนอกไม่มีชื่อทนายตั้มทนายตั้มเอาเงินไปยังไง ทนายตั้มเกี่ยวข้องอะไรเอาเงินไปแล้วไปซื้อบ้านเป็นฉ้อโกงหรือไม่สายหยุดมันก็ตอบโต้มันก็ชัดเจนมันบอกแล้วอ้าวกันในไม่มีชื่อทนายตั้ม นะเป็นข้อตกลงระหว่าง ผู้เสียหายกับบุคคลภายนอกมันก็ไม่เกี่ยวกับทนายตั้มทนายตั้มก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายรับเดือนละ300,000ก็ไปทำสัญญาเพราะฉะนั้นเงินที่ทนายตั้มรับไปก็รับในฐานะที่ปรึกษากฎหมายก็ได้รับมอบหมายไปโดยสุจริตแต่หลังจากนั้นไม่ได้เอาเงินไปจ่ายค่า ทำแพลตฟอร์มเอาไปซื้อบ้านถามว่ามันเป็นลักษณะของการแสดงข้อความเท็จไหม นะอย่างที่ทนายสายหยุดพูดมันก็ไม่ใช่ลักษณะการแสดงข้อความเท็จมันก็เป็นเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องการสมยอมการมอบให้นะถ้ามันจะผิดกฎหมายอาญาก็เป็นเรื่องของการเบียดบังยักยอกทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการ ต่อสู้คดีเนี่ย ทนายสายหยุดเขาจะเก่งในเรื่องการหักล้างพยานหลักฐานในสำนวนส่วนคุณปานเทพเป็นเรื่องสื่อก็พยายามตั้งประเด็นให้เห็นว่า ทนายตั้มน่าจะเป็นการหลอกลวงนะปกปิดนะแต่มันคนละศาสตร์กัน คุณสนธิบอกโอ้โห ปานเทพกับสายหยุดกระดูกคนละเบอร์ไม่เกี่ยวหรอกครับเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาไม่ดูเรื่องกระดูกว่าใครกระดูกพรุนกระดูกอะไรต่างเขาดูเรื่องพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดความอ่านของสายหยุดในการหักล้างพยานหลักฐานเนี่ยแม่งชัดส่วนปานเทพก็อาจจะพูดให้ ตั้งคำถามให้สื่อมวลชนฟังให้ประชาชนฟังว่าให้คนเชื่อนะปานเทพก็อาจชนะในเรื่องของอะไรการออกสื่อแต่ในเรื่องของคดีความเนี่ย สายหยุดเขาก็ เป็นทนายวิชาชีพอันนี้เราตรงไปตรงมานะครับนี่เขาก็โทรมาหาพี่เดแล้วคุยกันทุกวันผมรักน้องคนนี้มากเก่งไอ้ซื้อรถเบนซ์เนี่ย มันไม่เริ่มจากทนายตั้มมันเริ่มจากผู้เสียหายผู้เสียหายก็บอกว่าตั้มมึงไปหารถเบนซ์ให้กูหน่อยตั้มก็ไปหามาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปบวกเพราะอะไรเขาตอนนั้นเขาไม่ได้เดือนละ300,000แล้วเขาก็ไปหารถเบนซ์มาพอหารถเบนซ์มาเขาก็บวกไป1.5 ล้าน รถมา12-13 ล้านก็บวกไป1.5 ล้าน แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไป เขาเสนอราคาตั้งแต่แรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอโอนเงินมาปุ๊บเขาก็ไปจ่ายรถเบนซ์ไปบางส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นค่าคอมมิชชั่นถามว่ามันเป็นการแสดงข้อความเท็จอะไรนะฮะก่อนที่จะมีการส่งมอบเงินถ้าสมมติมันมีใบเสร็จ2ใบเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็เป็นเรื่องภายหลังจากที่ได้รับเงินแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงยังไงอ่ะคราวนี้คุณปานเทพเนี่ยแกเป็นสื่อ ส่วนทนายสายหยุดเนี่ยแกเป็นทนายความแกก็รู้แล้วแกหักล้างได้เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคก็เสนอราคาไปเรียบร้อยแล้ว ราคาประมาณเกือบ13 ล้านก็เสนอพี่อ้อยพี่อ้อยโอเคแต่พอได้รับเงินเสร็จทนายตั้มดันหักหัวคิว1.5 ล้านแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงประชาชนไหมนะถ้าในหลักกฎหมายแล้วมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นความถนัดระหว่างปานเทพกับสายหยุดมันต่างกันเพราะสายหยุดมันเป็นนักทนายมันหักล้างเพื่อชนะคดีส่วนปานเทพก็หักล้างเพื่อให้คนเชื่อเราจะชนะคดีหรือไม่ต้องให้ศาลเชื่อไม่ใช่ให้ประชาชนโซเชียลเชื่อสายหยุดก็คะแนนเต็ม10นะสามารถทำให้ศาลเชื่อได้แต่ปานเทพเป็นสื่อทำให้ประชาชนเชื่อได้เพราะนั้นต่างคนเก่งทั้งคู่ ให้คะแนนเต็ม10ทั้งคู่สำหรับพี่เดไม่ใช่ว่าชนะคดีในโซเชียลแล้วจะชนะคดีนู่นนี่ในศาลคนละอย่างนะครับทักษะมันคนละอย่างนะเราเป็นสื่อเราก็ทำให้คนเชื่อแต่ถ้าเราเป็นทนายเราต้องทำให้ศาลเชื่อนะทำให้ประชาชนเชื่อเนี่ยคือสื่อปานเทพก็ชนะแต่ถ้าทำให้ศาลเชื่อเนี่ย ทนายสายหยุดก็ชนะเพราะนั้นคดีนี้นะครับ สายหยุดชนะในศาลปานเทพชนะในสื่อ
ทางนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของอาจารย์ปานเทพค่ะได้ออกมาสวนกลับเดือดนะคะในรายการจับประเด็นค่ะของช่อง YouTube News One นะคะโดยได้กล่าวว่าทนายเดชาพาดพิงถึงผมว่าหิวแสงผมหายไป7 ปีคุยเรื่องอื่นๆและคุยเรื่องสุขภาพจนในที่สุดไม่เกิดเหตุการณ์ที่พี่โสพลป่วยแล้วก็มาเสียชีวิตก็คงจะไม่ได้มาจัดรายการแบบนี้มาจัดรายการเพราะว่าต้องการที่จะเติมเต็มสิ่งที่พี่โสพลและคุณเติมศักดิ์ได้เดินหน้าต่อทั้งที่ไม่ถนัดเลยเพราะฉะนั้นที่ทนายเดชาบอกว่าหิวแสงประเมินใหม่เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ได้อยากจะออกสื่อด้วยซ้ำไปแล้วก็ชอบทำงานเบื้องหลังถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มาจัดรายการนี้ และบังเอิญว่าผมเป็นคนที่ไปนั่งฟังพี่อ้อยในจังหวะแรกแล้วพอเกิดเรื่องพี่อ้อยไม่ให้สัมภาษณ์ทนายไม่ให้สัมภาษณ์คุณสนธิเข้าไม่ถึงนักข่าวก็ถามว่าจะหาความคืบหน้าอย่างไรก็มาถามตนตนก็ไม่ได้คิดที่จะแถลงข่าวเลยวันหนึ่งเนี่ยมาทีละช่องสองช่องจนทำให้น้ำหนักลงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีภาระจนเหนื่อยมากทางประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่จัดแถลงข่าวจะได้มาทีเดียวเลยก็เริ่มดีขึ้นทนายเดชาไม่สังเกตหรอกครับผมมีกระแสข่าวทุกวันผมไม่เคยไปออกรายการไหนเลยที่เป็นรายการทอล์กช่องอื่นเลยไม่ใช่ว่าเขาไม่เชิญแต่เขาเชิญมาตลอดแต่ผมไม่ไปเองเพราะว่าต้องทำหลายภารกิจเป็นคนที่สนใจเรื่องไหนก็ทำลึกในเรื่องนั้น และด้วยความที่เราทำข่าวมีการเกิดเหตุการณ์กรณีมี่กับเตอร์ที่กำลังถูกเบี่ยงเบนเรื่องพยานกลายเป็นจำเลยเรารู้เลยว่ามันมีเล่ห์กลอยู่เราก็เลยไปบ้านมี่ไม่คิดว่าจะได้เจอเขาเนี่ยไม่ชอบผมด้วยเพราะว่าไปเปิดภาพที่ถือธนบัตรแต่ว่าผมรู้ผมก็ต้องแก้ให้เพื่อให้คนทำข่าวก็มาแถลงข่าวเป็นครั้งที่2ที่เป็น Exclusive เพราะเราไม่ต้องการผูกขาดข่าวให้อยู่กับเราข่าวเหล่านี้ควรจะเป็นเรื่องสาธารณะจึงแถลงข่าว เพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าพยายามยุติการแถลงข่าวเพราะว่าผมไม่ใช่คู่กรณีแค่นำข่าวที่ได้รับมาเผยแพร่เท่านั้นเองและเคารพการต่อสู้ให้เป็นไปตามครรลองเพราะฉะนั้นทนายเดชารู้จักผมน้อยไปมากว่าผมเนี่ยเป็นคนยังไงแต่สังคมก็จะค่อยๆตัดสินเองทนายเดชาอายุมากกว่าผมจะพูดอะไรก็พูดได้ทั้งนั้นสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นก็ทำได้แต่ว่าที่รัวๆกับคุณสนธิพลาดไปเยอะพลาดข้อเท็จจริงด้วยถึงขั้นที่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะเพราะเนื่องจาก 1,078 ล้านว่าโกงธนาคารเนี่ยเรียนตามตรงว่าคุณสนธิฟ้องมาเยอะแล้วชนะมามากแล้วดิ้นยากมากครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเอาเป็นว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมีขอบเขตของอาชีพของตัวเอง ทนายความก็มีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าคุณมีวิชาชีพทนายความควรมีระเบียบหรือมาตรการการปฏิบัติบนสิ่งที่เรียกว่ามัญญาทนายความคอยกำกับพฤติการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการอวดอ้างหรือการชักชวนคนให้เป็นคดีหรือการด่าทอคนโดยไม่มีหลักฐานในทางสาธารณะมาตรฐานมัญญาทนายความมันสูงกว่ากฎหมายนะครับคนมักจะรอให้กฎหมายตัดสินก่อนแต่มัญญาก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของจริยธรรมเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เข้าใจว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะหิวแสงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตามบทบาทของตัวเองก็เท่านั้น ท่านผู้ชมคะเรียกได้ว่างานนี้ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆค่ะเรื่องไม่จบง่ายๆแน่นะคะแล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ